สวัสดีครับ ผมเบิ้มเดชพันธ์นามบุญสิงห์พลจาก TorqueThailand Channel นะครับผม วันนี้เรามาทดสอบรีวิวเจ้ารถรุ่นล่าสุดจากทางประเทศจีนนะครับผมกับเจ้า DFSK นะครับผม Glory ห้าหกศูนย์ นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรถ B segment เอส ยู วี นะครับ รุ่นแรกของทาง DFSK นะครับผมที่ได้นำมาแข่งกับรถ เอส ยู วี ในประเทศไทยนะครับผมซึ่งถือว่าตลาดตัวนี้มีความเข้มข้นค่อนข้างมากนะครับ เนื่องจากว่ามีเจ้าตลาดอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่งทาง DFSK เนี่ยได้มองแล้วว่าอาอาจจะการแข่งขันในครั้งนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนักนะครับผมโดยทาง DFSK เนี่ยเน้นในเรื่องของราคาที่ค่อนข้างเข้าถึงง่าย แล้วก็รวมถึงความต้องการของผู้บริโภคที่ไม่ต้องการออปชันมากมายนะครับผมแต่ให้ได้ราคาที่ถูกลง แล้วก็มีสมรรถนะของรถยนต์เนี่ยที่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมซึ่งทำให้เจ้า Glory ห้าหกศูนย์ เนี่ยถูกออกแบบมาได้ดูค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าชาวไทยได้เป็นอย่างดีนะครับผมด้วยยอดจองในงานเปิดตัว Motor Expo ปลายปีที่ผ่านมานะครับผมซึ่งสามารถทำยอดจองไว้ได้ถึง หนึ่งร้อย คันนะครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับผมในการเอาชนะใจลูกค้าชาวไทยได้นะครับผมนอกจากนี้นะครับผมเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ นะครับผมมาพร้อมกับราคาช่วงแนะนำอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเลยเดือนกุมภาพันธ์ ที่จะถึงนี้ไปแล้วเนี่ยครับราคาจะถูกปรับเพิ่มมาที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมก็จึงถือว่าเป็นรถที่มีราคาคุ้มค่านะครับผมด้วยราคาค่าตัวถึงไม่ถึง แปดแสน นะครับผมกับ เอส ยู วี ขนาดกลางเนี่ยถือว่าคุ้มค่าและดูตอบโจทย์มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้นะครับผมทาง DFSK นะครับผมยังมีโชว์รูมและศูนย์ให้บริการถึง สิบสี่ แห่งทั่วประเทศไทยนะครับผมซึ่งสามารถตอบสนองลูกค้ากลุ่มใหญ่ของทาง DFSK ได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนี้คนที่ซื้อรถ Glory ห้าหกศูนย์ นะครับผมจะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลตลอดระยะทาง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับ รวมถึงบริการสิ้นวัสดุสิ้นเปลืองนะครับผมไม่ว่าเป็นหัวเทียนกรองเปลือยหรือกรองน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับผมทาง DFSK ก็จะดูแลให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ นอกจากนี้ยังมีการฉุกเฉินซ่อมให้รถให้ที่บ้านจำนวนสองครั้งนะครับผมรวมถึงกับบริการดูแลรถฉุกเฉินนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มีมาให้อีกด้วยครับในรถคันนี้นะครับก็ถือว่ามีโปรโมชั่นที่ดีพอสมควรให้กับลูกค้าชาวไทยที่สนใจในเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ ได้ไปนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า Glory ห้าหกศูนย์ เนี่ยมีจุดเด่นและมีจุดด้อยยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าในส่วนต่างๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาลองดูในส่วนด้านหน้าของเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ นะครับผมด้วยไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับเป็นไฟหน้าแบบธรรมดานะครับไม่ได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมนอกจากนี้ในส่วนด้านล่างก็จะมี Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้พร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ ในการออกแบบของช่วงของกระจังหน้าเนี่ยจะโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบปีกนกนะครับผมพร้อมโลโก้ DFSK นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของทางบริษัท ซึ่งดูมีความโดดเด่นแล้วก็ดูลงตัวพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมนอกจากนี้ในการออกแบบรถของ Glory ห้าหกศูนย์ เนี่ยมีการเน้นในเรื่องของความสปอร์ตอยู่พอสมควรโดยการตัดดำนะครับผมเข้ากับสีรถ ซึ่งโดยในส่วนของสเกิร์ตข้างนะครับรอบคันนะครับผมก็จะเป็นการใช้วัสดุสีดำด้านนะครับผมเรามีการออกแบบให้ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้ตัวรถมีมิติมากยิ่งขึ้นและดูสปอร์ตมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผม แล้วเรามาลองดูในส่วนของด้านข้างนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันครับ เรามาดูในส่วนของด้านข้างครับของเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ นะครับมาด้วยมิติรถนะครับผมที่มีความยาวถึง สี่จุดห้า เมตรเลยนะครับผมรวมถึงความกว้างนะครับผมที่มีถึง หนึ่งจุดแปด เมตร แล้วก็ความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรกว่าๆนะครับผมซึ่งถือว่ามีมิติค่อนข้างกว้างทีเดียวสำหรับรถ บี เอส ยู วี นะครับผมโดยเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ เนี่ยถือว่าทำออกแบบมาให้เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ที่ดูบึกบึนและเน้นความสปอร์ตได้อย่างดูลงตัวนะครับผมนอกจากนี้นะครับในส่วนของล้อนะครับผมเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมก้านคู่รมดำนะครับผมแบบทรงสปอร์ตครับพร้อมดิสเบรกสี่ล้อทั้งในด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมก็ถือว่ามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมรวมถึงในเรื่องของความสะดวกสบายหรือความปลอดภัยอย่าง smart key นะครับผมบริเวณที่จับมือประตูนะครับผมก็มีมาให้นะครับผมในการสัมผัสเนี่ยก็สามารถเปิดล็อกรถได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับผมในส่วนของด้านข้างนะครับผมมีการเล่นสีดำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อหรือสเกิร์ตข้างนะครับผมเพื่อเน้นในเรื่องของความสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมครับผมรวมถึงในชุดของ rack หลังคาก็มีมาให้นะครับผมเพื่อเพิ่ม activity ในการทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะการการ ติดตั้งเต็นท์หรือติดตั้งกล่องสัมภาระนะครับเพื่อให้สะดวกในการขนสัมภาระเดินทางไปในไกลหรือแคมปิ้งได้เป็นอย่างดีนะครับผมเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องชีวิต outdoor ได้ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมของเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ คันนี้นะครับผมก็ถือว่ามีมาให้อย่างครบครันนะครับผมนอกจากนี้ในส่วนของเสาวิทยุก็เป็นเสาแบบครีบฉลามอยู่ด้านหลังนะครับผมเพิ่มเพิ่มความสปอร์ตให้อีกด้วยอีกทางหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าเป็นรถที่มีมิติในการออกแบบที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ดูบึกบึนพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งสามารถตอบโจทย์ในการขนสัมภาระแล้วก็ขนคนเพื่อใช้ในการเดินทางไปที่ต่างๆนะครับผมเพราะรถคันนี้เป็นรถแบบเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะครับผมซึ่งทาง Glory ห้าหกศูนย์ ก็ถือทำตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของด้านหลังนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของด้านหลังของเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ นะครับผมออกแบบมาให้ดูทะมัดทะแมงและดูสมบูรณ์สมบัติมากกว่าเดิมนะครับผมโดยในส่วนของไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบปกตินะครับผมพร้อมกับด้วยไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของกันชนด้านท้ายนะครับผมเป็นสีดำนะครับผมทำให้ตัดกับสีตัวรถทำให้ดูรถสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมยังมีเซ็นเซอร์ กะระยะมาให้อยู่ด้านล่างด้วยครับผมถึงสามจุดนะครับนอกจากนี้ยังมีกล้องถอยหลังมาให้อีกด้วยอยู่ซึ่งซ่อนอยู่บริเวณใต้ คิ้วกลางนะครับผมบริเวณด้านหลังนะครับผมก็ถือว่ามีมาให้อย่างครบครันในเรื่องความปลอดภัยนะครับผมที่มีมาให้นอกจากนี้นะครับผมอีกจุดเด่นหนึ่งก็คงเป็นเรื่องไฟเบรกตัวที่สามก็มีมาให้พร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะครับผมอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ นะครับผมก็คงเป็นเรื่องของพื้นที่ใช้สอยด้านหลังนะครับผมของแบบแถวที่สามแถวที่สองที่สามารถพับเรียบได้นะครับซึ่งโดยประตูท้ายนะครับผมไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับเป็นแบบ manual ธรรมดานะครับผมโดยการพับเบาะด้านหลังนะครับผมแถวที่สามกับแถวที่สองเนี่ยสามารถทำได้ง่ายนะครับโดยแถวที่สามเนี่ยโดยแค่ดึงเชือกตรงนี้นะครับก็สามารถพับเบาะเรียบลงไปกับพื้นเป็นพื้นเดียวกันได้นะครับผม ก็ถึงว่ามีความโดดเด่นในเรื่องการใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกสบายในการพับเบาะนะครับผมได้เป็นอย่างดีนะครับผมนอกจากนี้ครับบริเวณด้านหลังเนี่ยยังมีช่องสลับใส่อุปกรณ์นะครับผมไม่ว่าเป็นของสดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมสามารถใส่ไว้ตรงนี้ได้สำหรับแม่บ้านผมกันลื่นไถลอะไรอย่างเงี้ยครับจุกจิกจุกจิกอะไรเงี้ยสามารถมีพื้นที่ใช้สอยในการใส่สัมภาระได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมนอกจากนี้ในส่วนของด้าน ข้างมุมขวานะครับมีปลั๊กขนาด สิบสอง โวลต์มาให้เสียบใช้งานได้อีกด้วยนะครับผมก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่ต้องการไปทำชีวิต outdoor แล้วต้องการแบบที่ชาร์จโน้ตบุ๊กหรือทำ เกี่ยวกับเครื่องแปลงไฟเพื่อไปใส่เป็นหุงหาอาหารเงี้ยครับผมก็สามารถใช้ระบบไฟตรงนี้มาช่วยได้นะครับเพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่น่าสนใจแล้วก็ช่วยในการใช้ชีวิตสันทนาการแบบ outdoor ได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนอกจากนี้นะครับในส่วนของแบบแถวสองก็มี ก็สามารถพับเรียบลงไปเป็นพื้นเดียวกันกับ ตัวเบาะด้านหลังได้นะครับผมทำให้สามารถเป็นที่นอนเวลาเราไปแคมปิ้งหรือเราออกไปเดินทางไป outdoor เนี่ยถือว่าทำออกแบบมาได้อย่างดีนอกจากนี้ก็มีที่วางแก้วให้ทั้งสองฝั่งนะครับผมในแถวที่สามนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างใส่ใจในการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการดื่มกาแฟหรือต้องการพื้นที่ในการวางแก้วกาแฟก็มีมาให้อย่างครบครันนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับผมว่า ภายในของเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวลองไปลองดูกันนะครับผมเรามาดูในส่วนของภายในของเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ นะครับผมก็ถือว่ามีการออกแบบให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมโดยรถ Glory ห้าหกศูนย์ เนี่ยเน้นความเป็นสปอร์ตค่อนข้างมากนะครับผมโดยวัสดุพื้นผิวของคอนโซลเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการตัดด้วย Kevlar นะครับสังเคราะห์นะครับผมซึ่งให้ความรู้สึกที่ดูสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมไปถึงในตัวของเบาะหรือแผงประตูนี้ครับผมมีการเดินด้ายแดงมากเข้ามาเสริมเข้าไปด้วยนะครับผมทำให้ความรู้สึกที่มีความสปอร์ตมากขึ้น นอกจากนี้นะครับในวัสดุต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลหรือตัวแผงประตูนะครับผมมีการใช้วัสดุพื้นผิวนุ่มหรือ soft touch เนี่ยเข้ามาทั้งหมดถึงแม้จะเป็นวัสดุผิวนุ่มนะครับผมแต่เมื่อดูด้วยสายตาเนี่ยกลับให้ความรู้สึกที่ไม่ได้ดูพรีเมียมเท่าที่ควรนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดด้อยอย่างหนึ่งของเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ คันนี้นะครับผม ซึ่งถึงแม้จะเป็นวัสดุแบบ soft touch แต่ก็ยังไม่ค่อยตอบโจทย์ในเรื่องของความหรูหราเท่าที่ ทำออกมานะครับผมในจุดนี้นะครับผมแต่ในเรื่องของอุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับผมก็ถือว่ามีการออกแบบดีไซน์เนี่ยให้ดูร่วมสมัยมากขึ้นกว่ารถจีนในสมัยก่อนนะครับเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ เนี่ยถือว่ามีการรวบรวม หรือการออกแบบเนี่ยให้ดูกลมกลืนดูตอบสนองเรื่องความสวยงามเนี่ยได้เป็น ได้ดีพอสมควรนะครับผมในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับหุ้มด้วยหนังแล้วก็เดินตะเข็บด้ายแดงนะครับผมให้ความรู้สึก feel สปอร์ตมากยิ่งขึ้นในการขับขี่นะครับผมโดยตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมซึ่งจากการใช้งานเนี่ยรู้สึกว่า ให้การตอบสนองในการวิ่งช้าเนี่ยค่อนข้างเบาเหมาะกับผู้หญิงได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับผม นอกจากนี้ครับในตัวของหน้าปัดเป็นหน้าปัดเรืองแสงสีน้ำเงินนะครับผมให้ความโดดเด่นแล้วดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมนอกจากนี้ครับในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยจะมีระบบมัลติฟังก์ชันมาให้อย่างครบครันนะครับผมไม่ว่า ในฝั่งซ้ายนะครับผมก็จะเป็นเรื่องควบคุมระบบเสียงครับในส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับกับโทรศัพท์มือถือนะครับผมซึ่งถือว่าสามารถทำผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับผมก็ถือว่ามีความ ครบครันในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมนอกจากนี้ครับ มาพร้อมระบบ push start นะครับผมบริเวณนี้นะครับมาให้ start stop ในการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์หรือดับเครื่องยนต์ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับก็มีมาให้นะครับในส่วนของด้านขวานะครับผมก็จะเป็น ตัว ปุ่มปรับความสูงต่ำของไฟนะครับผมไฟหน้านะครับผมพร้อมกับระบบปิด traction control มาให้นะครับในส่วนนี้ในส่วนของตัวระบบความบันเทิงนะครับผมเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับผมพร้อมระบบ ทัชสกรีนนะครับผมมีมาให้แต่ไม่รองรับ Apple CarPlay หรือ Android Auto นะครับเป็นระบบธรรมดานะครับผมพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ ออก อยู่ตรงนี้นะครับ U เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะครับผมสามารถเสียบสายเพื่อเอาเพลงเข้าไปฟังได้นะครับก็มีอยู่ให้ในเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ คันนี้นะครับผม ส่วนในเรื่องของเสียงนะครับจากที่ลองฟังดูเนี่ยก็ไม่ได้พิเศษมากมายครับก็ถือว่าให้ซุ้มเสียงที่ฟังได้ระดับดีพอสมควรนะครับผมก็ตามคุณภาพแล้วก็ราคาของตัวรถนะครับผม นอกจากนี้นะครับผมในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมสามารถปรับ ได้ สองตำแหน่งนะครับคือขึ้นกับลงนะครับผมแต่ไม่สามารถดึงออกมาได้นะครับผม ก็ถือว่า เป็นการลดคอสอย่างหนึ่งก็ถือว่ารถรุ่นใหม่สมัยนี้ก็น่าจะต้องยืดได้เพื่อให้ปรับ ให้สมกับสรีระของผู้ขับขี่น่าจะดีกว่านะครับถ้าสามารถดึงออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจากออปชันหรืออุปกรณ์ต่างๆที่มีให้มาในตัวรถนี้ถือว่า เพียงพอต่อการใช้งานของชีวิตประจำวันของบุคคลทั่วไปได้เป็นอย่างดีนะครับผมซึ่งทาง Glory ห้าหกศูนย์ ก็ถือว่าออกแบบมาตอบโจทย์การใช้งานสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการออปชันหรือเทคโนโลยีที่ ล้นมากมายแต่ได้ราคาที่ค่อนข้างเอื้อมถึงนะครับ เจ้า Glory ห้าหกศูนย์ ก็ถือว่าตอบโจทย์ในจุดนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูในเรื่องของการขับขี่กันนะครับผมว่าเจ้ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม สำหรับเจ้าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ากับแรงบิด สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับผมทำงานควบคู่กับเกียร์ CVT นะครับ ก็ถือว่าให้การตอบสนองในการขับขี่ค่อนข้าง ดีพอสมควรเลยครับผม โดยอัตราเร่งนะครับผมของเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ นะครับผมให้การตอบสนองค่อนข้างดีทีเดียวทีเดียวครับผมจากเครื่องยนต์ขุมพลัง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับผมให้ พละกำลังในการตอบสนองที่ค่อนข้างฉับไวทีเดียวนะครับ กับทำงานควบคู่กับเกียร์ CVT นะครับ ที่ให้ความต่อเนื่องของเกียร์แต่ละเกียร์ค่อนข้างมากนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ ระบบรถของเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ คันนี้นะครับผมโดยที่เครื่องยนต์ตัวนี้เวลาที่เราใช้รอบสูงนะครับผมในการเค้นมันนะครับ เสียงเครื่องค่อนข้างดังจนเข้ามารบกวนผู้ขับขี่เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอาจเป็นข้อด้อยอีกข้อหนึ่งในเรื่องการใช้งานของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผมเพราะเราได้ยินเสียงเหมือนกับเคกครับผมเราไม่แน่ใจว่าเป็นการเคกของเครื่องยนต์หรือเป็นเสียงที่เกิดจากเทอร์โบนะครับผมในจุดนี้นะครับผมโดยเครื่องยนต์ตัวนี้รองรับ น้ำมันตั้งแต่ อี ยี่สิบ ถึง อี แปดสิบห้า เลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งถือว่าให้ความประหยัดค่อนข้างดีเลยทีเดียว ในยุคที่น้ำมันค่อนข้างแพงอย่างตอนนี้นะครับผมก็ถือว่าการเติม อี แปดสิบห้า ได้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับของในส่วนเรื่อง การใช้งานหรือระบบต่างๆนะครับผมพวงมาลัยนะครับผมให้น้ำหนักค่อนข้างดีนะครับผมเวลาขับขี่นะครับในตอนขับขี่ช้าๆเนี่ยค่อนข้างสัมผัสได้ถึง ความเบานะครับผมซึ่งน่าจะเหมาะกับสุภาพสตรีเลยทีเดียวนะครับผมแต่เวลาขับเร็วๆเนี่ยพวงมาลัยก็จะหน่วงหนักขึ้นมานะครับผมเพราะเนื่องจากพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยระบบไฟฟ้านะครับผมก็ถึงถือว่าตอบโจทย์การทำงานได้ดีนะครับแต่ในความเร็วสูงๆเนี่ยอาจจะมีอาการดูเหมือนกับ ให้ตัวมากของพวงมาลัยมากไปหน่อยนะครับผมซึ่งทำให้เวลาใช้ความเร็วสูงๆอาจจะเกิดความไม่มั่นใจในการขับขี่นะครับผมแต่ก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่แย่นะครับซึ่งในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยครับผมเนื่องจากเป็นพวงมาลัยระบบไฟฟ้าเนี่ยสามารถปรับจูนแต่งได้นะครับผมซึ่งทาง DFSK นะครับผมก็มีการปรับจูนแก้ให้มีความ มั่นคงหรือความหนักแน่นมากยิ่งขึ้นในความเร็วสูงนะครับผมน่าจะทำให้รถคันนี้ขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับผมเน้นออกแบบมาให้มีความ firm ๆนะครับผมแน่นๆนะครับผมแต่ก็ยังถือว่าทำมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควรแต่ว่าไม่ได้น่าประทับใจอะไรมากมายนะนะครับผมเพราะเนื่องจากในความ firm ของมันเนี่ยยังมีความกระเด้งกระดอนอยู่นะครับผมทำให้เวลานั่งรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับผมถ้ามีการปรับจูนในส่วนจุดนี้อีกหนึ่งจุดเนี่ยน่าจะทำให้เป็นรถที่ขับสนุกเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าแรงพอสมควรให้การตอบสนองในการขับขี่เนี่ยที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนระบบแอร์นะครับผมเจ้ารถคันนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมให้ flow เรื่องความเย็นสบายได้ได้ได้อย่างทั่วทั่วถึงนะครับผมโดยในแถวที่สองเนี่ยก็มีแอร์แถวที่สองมาให้อีกด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าให้ ความสะดวกสบายในเรื่องความเย็นได้อย่างมั่นใจแล้วโอเคเลยทีเดียวนะครับผมนอกจากนี้บริเวณ แอร์แถวที่สองเนี่ยด้านล่างก็จะมีชุดปลั๊กสิบสองโวลต์นะครับผมมาให้อีกด้วยนะครับ ในเรื่องของการเก็บเสียงนะครับผมสำหรับเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ เนี่ยก็ยังถือว่าเก็บเสียงได้ดีระดับหนึ่งครับผมแต่ก็ยังไม่ได้ดีมากมายนักเสียงสะเทือนจากพื้นถนนก็ดี หรือเสียงจากเครื่องยนต์เวลาใช้รอบสูงๆเนี่ยก็ยังสามารถเข้ามาอยู่ในตัวรถได้ค่อนข้างมากนะครับผมในส่วนของเครื่องเสียงนะครับผมที่มีมาให้เนี่ยก็ถือว่าดีพอสมควรครับแต่ไม่สามารถรองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้นะครับ ซึ่งถือว่า ไม่โอเคเลยทีเดียวในจุดนี้นะครับผมเพราะว่า อ่าเนื่องจากในยุคนี้ครับผมคนใช้มือถือส่วนใหญ่อะต้องการที่จะใช้ระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto ในการฟังเพลงซะเสียส่วนใหญ่นะครับผมซึ่งในความสะดวกสบายในจุดนี้ก็จะหายไปนะครับผมซึ่งถ้าทาง DFSK เนี่ยมีมาให้ด้วยก็น่าจะดีกว่านี้นะครับผมถึงแม้จะราคารถจะราคาไม่ได้สูงมากมายนักนะครับผมแต่ว่าออปชั่นบางจุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้หรือสิ่งที่จำเป็นต้องใช้สำหรับคนในยุคนี้ไปแล้วนะครับผมก็น่าจะต้องมีมาให้บ้างนะครับผมรวมถึงเบาะหน้าทั้งสองตัวเนี่ยเป็นแบบปรับด้วยมือนะครับผมโดยฝั่งคนขับเนี่ยครับผมสามารถปรับได้หกทิศทาง แล้วก็ฝั่งคนนั่งผู้โดยสารด้านซ้ายเนี่ยปรับได้สี่ทิศทางนะครับผม ซึ่งนี่ก็อีกหนึ่งจุดนะครับผมถ้าเกิดตัวของเบาะ คนขับนะครับผมเป็นไฟฟ้ามาให้ด้วยเนี่ยก็น่าจะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับผม แต่จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับผมจุดเด่นของเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ เนี่ยจริงๆแล้วก็คงเป็นเรื่องของความกว้างขวางและสะดวกสบายภายในห้องโดยสารนะครับผมซึ่งพื้นที่ใช้สอยในห้องโดยสารเนี่ยที่ค่อนข้างมีค่อนข้างเยอะนะครับผมทำให้การนั่งของแถวหน้าแล้วก็แถวกลางเนี่ยได้อย่างไม่มีปัญหาและมีพื้นที่ใช้สอยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ legroom ก็ดีหรือเรื่องพื้นที่เหนือศีรษะเนี่ยก็มีมาให้ใช้อย่างเพียงพอนะครับแต่ในแถวที่สามเนี่ยก็คงเหมือนรถเจ็ดที่นั่งทั่วๆไป ซึ่งไม่สามารถให้ผู้ใหญ่นั่งได้จริงนะครับ ถึงนั่งได้ก็คงต้องทุลักทุเลพอสมควร คงเหมาะกับการที่ให้เด็กตัวเล็กนั่งหรือไม่ก็วางสัมภาระเสียมากกว่านะครับผม ก็ถือว่าเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ นะครับผมก็ให้การตอบสนองกับ ผู้ใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับผมในเรื่องของ การใช้งานแล้วก็พละสมรรถนะพละกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยก็มีเพียงพอแล้วก็ออปชั่นต่างๆที่จำเป็นก็มีมาให้อย่างครบครัน ซึ่งอาจจะขาดเหลือหรือตกหล่นไปบ้างนะครับผมเนื่องจากเป็นรถนำเข้าจากจีนในเรื่องออปชั่นบางตัวเนี่ยก็ต้องถูกตัดไปเพื่อเป็นการลด cost นะครับผมเพื่อให้เหมาะสมกับราคาที่จะนำเข้ามาจำหน่ายนะครับผมในจุดนี้นะครับผม ก็ถือว่าเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ ก็เป็นรถที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งในท้องตลาดนะครับผม ถ้าเกิดสำหรับคนที่ต้องการรถที่มีออปชันเพียงพอการใช้งานนะครับผม ในราคาที่แค่เจ็ด แสนถึงแปดแสนบาทเท่านั้นนะครับผม ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับรถคันนี้นะครับ จากการที่เราได้ลองทดสอบแล้วดูเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ นะครับผม ก็ถือว่ามีการออกแบบมาได้อย่างดูคุ้มค่ากับราคาค่าตัวที่ไม่ได้สูงมากนะครับผมกับรถที่มีขนาดใหญ่และมิติที่ค่อนข้างกว้างนะครับผมอย่างเจ้า Glory ห้าหกศูนย์ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ผู้ใช้ชาวไทยได้เป็นอย่างดีอย่างแน่นอนนะครับผมในส่วนของเรื่องสมรรถนะและเรื่องพละกำลังเนี่ยที่ค่อนข้างมีอ่ะถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนครับกับขุมพลังขับขี่ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับผมซึ่งถือตอบโจทย์เรื่องสมรรถนะของการใช้งานได้เป็นอย่างดีแน่อย่างแน่นอนนะครับผมกับพื้นที่ใช้สอยในรถที่ค่อนข้างกว้างนะครับผมซึ่งตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนไทยอ่ะได้เป็นอย่างดี แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คงเป็นเรื่องของทาง DFSK นะครับผมจะสามารถตอบโจทย์เรื่องบริการหลังการขายให้กับลูกค้าชาวไทย หรือเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับคนไทย ในการที่จะเลือกซื้อรถจากจีนนะมาใช้ได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งทาง Great Wall ก็ดีหรือทาง เอ็ม จี ก็ดีนะครับผมก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ พอสมควรในการที่ทำให้ลูกค้าชาวไทยเนี่ยเชื่อในเรื่องผลิตภัณฑ์และเรื่องระบบเทคโนโลยีที่มีมาให้นะครับผมซึ่งทาง DFSK เนี่ยก็ต้องพิสูจน์ในจุดนี้ให้สำเร็จนะครับผมก็ถือน่าจะตอบโจทย์ลูกค้าชาวไทยให้มีความเชื่อถือในตัวแบรนด์ได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงาน TorqueThailand Channel ด้วยครับเดี๋ยวคราวหน้าเรามาลองดูกันว่าเราจะเอารถรุ่นใดมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมไว้พบกันครับ